เหนิงขา
ค่ะ
ทั้งประเทศอิจฉาเธอกันละค่ะตอนนี้
อ่ะพี่ถามเลยรู้สึกยังไงกับเจเจบอกว่าไม่มีวันเลิกเราแน่นอนประโยคนี้
เอ อ จริงๆถ้าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่แน่ไม่นอนขนาดนั้นหมายถึงว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้อะไรเหมือนไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเหมือนที่เขาบอกนั่นแหละค่ะแต่ว่า
และ
ณวันนี้ก็เหมือนเดิมพยายามทำให้แบบมัน work ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเหนิงที่มันเป็นคงเป็นข่าวขึ้นมา
เอาที่พอเราจะเล่าได้มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ จริงๆเขาบอกว่างอนใช่ไหมคะหนูไม่ได้งอนค่ะหนูโมโห
อ๋อโมโหเลย
งอนมันดูเล็กน้อยเกินไป เออจริงๆก็นิดๆหน่อยๆปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือหนูแค่แบบว่ามีวิธีจัดการของหนูในการที่แบบว่าบางทีถ้าเห็นแล้วช่วงนั้นอาจจะไม่สบายใจหนูก็จะแบบเหมือนซ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติหนูว่าซ่อนเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่า
แบบมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่รูปเขาไปถึงว่ารูปอื่นบางอย่างหนูก็จะแบบเหมือนจัดการแบบ IG ให้แบบสีมันโดนลิงลิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีซ่อนเรื่อยๆไม่ใช่แค่รูปเขาหนูก็จะแบบซ่อนเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนพอครั้งเนี้ยอาจจะมาแบบที่ story ที่เป็นไฮไลท์ของพี่เจหายหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบสังเกตอะไรเงี้ย
แต่เขาบอกเขาทำตัวไม่ดีพอบอกได้
อ่ะถูกต้องค่ะ
เออถูกต้องค่ะ
พอบอกได้ไหมคะว่ามันเป็นเรื่องอะไร
จริงๆอยากให้แบบมันแบบผ่านไปมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างตอนนั้นตอนที่เราโมโหอะมันปี๊ดถึงระดับไหนว่าแบบ ฉันไม่ไหวแล้ว
ไม่จริงๆมันก็แบบโมโหแป๊บเดียวคือหนูเป็นคนแบบโมโหแล้วก็หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหนูก็จะแบบเหมือนจัดการตัวเองไม่ได้ไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เออนั่นน่ะทำไมเราไม่ใช้วิธีคุยกันให้รู้เรื่องเลย
คือเราคุยแต่ว่าหนูจะคุยตอนที่หนูเย็นแล้วแล้วตอนที่หนูจัดการตัวเองให้มันสงบแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าการแบบไปชนเลยไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็คือกะ
แล้วอย่างวันนั้นที่ข่าวมันออกมาเราตกใจมาช่วงบ่าย
ตกใจเพราะว่ามัน delay ไปแบบค่อนข้างนานใช่แล้วตอนนั้นเราก็แบบเหมือนปกติกันแล้วหนูมารู้ตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออดีเลยไปหลายวัน
อืมซึ่งตัวเขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวตอนแรกอะ
เออเขาไม่รู้ตัวเลยอ่ะเออ
<laughs> ว่าเขาโกรธ
ไม่รู้ตัวว่าเรากดใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยรู้อะไรเขาจะต้องรอ
เออ เออทำไมอ่ะทำไม
ไม่ไม่แต่นี่แต่ว่าอันนี้
เจเจไม่ผิด
เออ
แต่ว่าถึงว่าอันนี้ไม่ได้ประชดหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นแบบว่าปกติคือเขาจะแบบว่าเออของเขาไปแล้วเราถึงว่าถ้าเราเคลียร์ตัวเองได้เราก็จะบอกเขาว่าแบบเอ้ยเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เรารู้สึกว่าเนี่ยไม่โอเคนะแล้วเขาก็จะแบบอ๋อโอเคจะแบบเหมือนข้างหน้าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็น
เออ
อย่างเรา
ปกติ
โอเคสุดท้าย
อย่างเราเห็นหนึ่งเป็นคู่หวานจริงๆมีโหมดนี้บ่อยไหมคะโหมดปรี๊ดเนี่ย
เออจริงๆหนูว่าปกติทั่วไปเลยค่ะก็จะแบบมีขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งแล้วอย่างเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราไม่เลือกที่จะปรับที่แบบว่า
เออคุยกัน
คุยกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยหรอ
จริงๆเรา ก็คุยตลอดนะคะหมายถึงว่าเหมือนอย่างที่บอกมาตลอดเลยว่าเราไม่ได้แบบหวานเวอร์อะไรขนาดนั้นเราแบบมันก็เป็นปัญหามีปัญหาเหมือนปกติเราก็จะคุยกันตลอดแต่ว่า คือวิธีการจัดการตัวเองของหนูอะคือการจัดการตัวเองก่อนที่จะไปจัดการเรื่องที่แบบระหว่างสองคนเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะให้เราแบบอารมณ์แบบไม่ค่อยดีแล้วถ้าเราจะพูดกับเขาก็อาจจะพูดไม่ดีอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นคนที่มีวิธีการจัดการตัวเองแบบนี้อาจจะทำให้ตัวเองแบบสบายใจที่สุดก่อนที่จะไปคุยกับเขาว่าเรื่องมันเป็นยังไง
วิธีการแบบนี้อาจจะทำให้เจเขาคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือเปล่าต้าเหนิงเพราะว่าเราจัดการตัวเองแล้วไงเราสติดีแล้ว
อันนี้การ
ใช่ใช่เขาก็เลยไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าจริงๆเรารู้สึกว่าถ้ามันแบบ
อะไรเงี้ย อืม
หมายถึงว่าพอมันเวลาผ่านไปอ่ะหนูก็จะไม่ได้ take ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าหนูโอเคแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้การซ่อนรูปนี่คือถือเป็นสัญญาณเตือนไหมหรือว่าสุดแล้ว
ไม่เป็นสัญญาณเตือนเพราะว่าไม่รู้หรอกค่ะ เออ เราอะทำจริงๆเราไม่ได้ต้องการทำให้เขารู้สึกอะไรแต่ว่าเราแค่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าบางทีเราเห็นแล้วเราจะแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเราก็จะยังไม่เห็นก่อนใช่จริงๆ
อ๋อไม่อยากเห็น
อา
แล้วการทำแต่ละอย่างไม่ได้เพื่อให้เขาแต่ว่าแบบเพื่อให้เรารู้สึกโอ
เพื่อเราไม่
เซฟตัว
เคใช่
แล้ววันนี้มันกลับมาอย่างที่เราซ่อนไว้
เอง
หนูขี้เกียจไปเอาออกมาค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็อาจจะมีอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
เออได้ปรับจูนเออแล้วได้ปรับจูนกันไหมหลังจากนั้น
จริงๆมันก็มีการปรับจูนมาเรื่อยๆทุกครั้งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนึ่งมันจะกลายเป็นการสะสมไหมอะถ้ามันแบบ
สะสมไหมเหรอคะ
เออ
เอาจริงมันก็สะสมแหละแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็จะถูกเคลียร์ไปในบางครั้งแล้วหนูเป็นคนแบบว่าลืมค่อนข้างง่ายค่ะ
อา อืม
แบบ memory ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้แบบโอ้โหกวนฟืนเป็นไฟอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อา
เรียกว่าตอนนี้คือโอเคแล้วเนาะทุกอย่าง
จริงๆโอเคมานานมากแล้วค่ะหมายถึงว่าสิ่ง
อ่า
อา
ที่แบบที่มันเป็นข่าวมันค่อนข้างจะ delay ออกไปใช่ใช่
อืม
อ่า
แต่คำจะ
เรารู้สึกไงพอมันข่าวออกไปว่าเราเลิกกันคนรู้สึกว่าเสียดายคู่เรา
ตอนนั้นงงนิดนึงว่าแบบอะไรวะแบบนิดนึงใช่ใช่นิดนึงว่าเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออคน อา
คนเสียดายคู่เรามาก
ก็อ๋อคนไปแบบโฟกัสอันนั้น
อา
เออก็จริงๆก็ดีใจที่แบบว่าคน รู้สึกโอเคที่เราแบบ
อา
รักกันหรือว่าแล้วก็คนก็รักในความสัมพันธ์ของเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ตกใจเพราะตอนแรกตกใจก่อนว่าเรื่องอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็แบบเออแบบมีคนรู้สึกดีกับคู่เราเยอะขนาดนี้อะไร
อะฮะ แต่ฟังคำที่เจเจพูดออกมาล่าสุดเรารู้สึกยังไงบ้างเธอถึงว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดสำหรับเราแบบว่า
ยังไงก็ไม่เลิก
คือจะแบบไงดีจริงๆอ่ะรู้สึกว่าแบบมันไม่แน่ไม่นอนเลยคือหนูก็เลยไม่ได้แบบไปฝากความหวังกับประโยคนั้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เพราะมันก็คุยกันตลอดว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับประโยคแบบยังไงก็ไม่เลิกนะคะ
อา
เขาให้สัญญากับเราไหมส่วนตัวไหมที่ไม่ได้พูดผ่านสื่ออะไรเงี้ย
จริงๆก็จะเป็นเพแบบหมายถึงว่าหนูคิดว่าก็ไม่ได้สัญญาขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนเราก็คุยกันว่าแบบการสัญญามันแปลว่ามันต้องทำได้นะหมายถึงว่าถ้าเขายังไม่แน่ใจก็อย่าแบบพูดอะไรแบบนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบแนวมีปัญหาก็แก้กันไปอะไรเงี้ยมากกว่า
อา
แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคดีรักกันเหมือนเดิม
ชิลๆปกติค่ะปกติค่ะ
ปกติ
<laughs> ปกติสุขมนุษย์เลย
เออ อะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ